โอ้ยไปโอ้ยย่องไว้ ผมบอกให้เดินไปก่อนนะครับ เอาวิ่งไปก่อนแล้ว โอ้ยโวยวายโวยวายใหญ่เลย ไปครับผมไป ไปสิครับ <laughs> เอาเดินไปวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ไปเข้าฉากแรกเสร็จแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ตัวดำๆอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับผมไปตีหางทำไมนั่น สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พระนะครับผมทำอะไรอาบน้ำเลยครับผม
ล้างจักรเล่นมิน
แต่โอ้ยผมก็ว่าอยู่นอนอยู่ใกล้กันนะครับผม ไอ้แย้มทำอะไรนะไอ้แย้ม ก็มีคำสั่งมาเขาบอกว่าอะไรนะครับ ก็มีคำสั่งบอกว่าห้ามไลฟ์สดนะครับผมในลานแสดง อ่ะ งั้นไม่เป็นไรครับผมเราก็ถ่ายคลิปเอากันแล้วกันนะครับผม โอ้ แต่เขาก็ไม่ให้เราไลฟ์อยู่บ้านก็ได้นะครับแล้วเราก็จะถ่ายเป็นคลิปเอานะครับผมถ่ายคลิปก่อนเข้าแสดงนั่นแหละครับ <laughs> ก็ไม่รู้ไปทำอะไร <laughs> ก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีก็มีคำสั่งออกมานะครับผม โอ้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผมในเมื่อเขาไม่ห้ามโอ้ยโอ้ยโอ้ย ในเมื่อเขาห้ามแล้วเราก็ต้องหยุดนะครับผม เขาห้ามถือโทรศัพท์ด้วยนะครับผม ไม่ให้ถือโทรศัพท์ในขณะแสดงช้างเลยนะครับผม ก็ ต่อไปก็จะไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวต้องหาวิธีนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมก็อดดูจุ๊บแจงเล่นทรายนะครับหมุนห่วงคลุกทรายเตะบอลนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เขาห้ามนะครับเพิ่งออกมาเมื่อตะกี้นะครับผม เขาห้ามแล้วก็หยุดนะครับผมมามามา มาเว้นนะ เว้นนะทำไมวันนี้เขารีบจังเลยยังไม่ถึงบ่ายสองเลยนะครับผม มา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  นี่เราอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วเราก็มากี่จุกมา กี่ไอมา มามามา ปึ๊บนะครับผมต่อไปก็จะเจอกันไลฟ์ที่บ้านแล้วก็ ที่สวนนะครับผม เช้าเย็นเหมือนเดิมนะครับจะไม่ให้ขาดเลยนะครับทีนี้ ก็จะเป็นไลฟ์เดินกลับเดินมาเดินกลับนะครับผม ไปไปไปพวกเราไปนี่ เดี๋ยวผมต้องโยนสายหนีก่อนนะครับผม ไปเจ้ามามา ไปพวกเรา ไปไป โอ้ยอาบน้ำไม่เสร็จไปเร็ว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  เร็วเร็ว ไปก่อนวะโอ้ยไป ไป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  ไปเร็วเขาแสดงแล้วไป โอ้ยไปโอ้ยย่องไว้ ผมบอกให้เดินไปก่อนนะครับเอาวิ่งไปก่อนแล้ว โอ้ยโวยวายโวยวายใหญ่เลย ไปครับผมไป ไปสิครับ เอ็งก็เดินไปวะ เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเออเอาเดินไป เอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เออ ไม่ทันฉากแรกนะ น่าจะไม่ทันนะ เฮ้ย โก้ยโก้ยมาอยู่ได้ไหม เขาเรียงกันเข้าไปแล้วนะ ส่วนเราก็ไปทีหลังกับพี่ยอดนะครับ ไอ้อ้วนนะครับเดี๋ยวไอ้อ้วนมันจะตกช้างนะนั่น มันก้มทำอะไรนะ ไปเลยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ก็เห็นมันเลื่อนไหมนั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้มายังอยู่นี่อยู่ อันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม โอ้ย ไปพวกเราอ๋อจะถึงลานแสดงแล้วนะครับ ต้องไปแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับถึงลานแสดงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะได้ไปแล้วจะได้ไปแล้วจะได้ไปแล้ว เอา ถึงแล้วนะครับปิดแล้วบ๊ายบายครับผม ไปเข้าฉากแรกเสร็จแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ตัวดำๆอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับผมไปตีหางทำไมนั่น โอเคเอาท่าไหนล่ะลูก นะ FC คงคิดถึงหน้าดูเลยนะครับผมถอยมา ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับบ่ายสองมา มาทางนี้เร็ว มานี่ก่อน ฝนก็จะตกนะครับผมทุกคน เดี๋ยวมา มานี่มาจกมา หนูไปยืน action อะไรแล้วลูก มา มานี่เร็ว ถอยมาเร็ว มา <laughs> เอาโอเคเก็บตกให้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>